สวัสดีครับผมวันนี้กลับมาพบกับช่องของ พ่อโต้ fishing อีกแล้วนะครับผมวันนี้ออกมาเช้าเช้ายาม8 โมงนะครับผม ตอนนี้มาใช้เป็น เพิ่งมัดใหม่นะครับผม นี่ครับ หนอนย่างลุงแซมครับ ดำหางพี่โอเปื้อนใช่ไหมตะกั่ว3 กรัมนะครับผมผลงานจะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้มาลองชมกันดูครับผมไปเวลามีน้อยวันนี้ จะมาลองตีแบบลากผิวน้ำดู กึ่งจมนี่ไม่ได้ผิวน้ำเผินๆน้ำครับผม น้ำแห้งนะครับ ลื่นจัด
สายเอ็นเป็นสายยาวถูกเวียงวิวพลิ้วไปในสายลม
ปลาเยอะนะครับผม
ฟ้างามดูน่าชมแดดกำลังใส
ไม่ใช่น้อยๆเลยนะปลา
นกบินอย่างร่าเริงผ่านแผ่นน้ำโผลงบนพื้นทรายน้ำเย็นสบายน่าอิจฉาฝูงปลา ปลาน้อยไม่ยอมลงเหยื่อเลยเหมือนมันจะรู้
มีเป็นน้ำ
แต่ฉันก็ดูแล้วรู้สึก
จากท่อน้ำลงมานะครับจะลองตีเลาะๆท่อน้ำดูครับ
ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันก็เพลินเหมือนกัน
เป็นปากท่อน้ำลงมาเดี๋ยวลองดูครับ
มาตกปลาแค่เอาบรรยากาศพักหัวใจเต็มวัน ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันไม่เลวเหมือนกัน
ไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่า เนี่ย นี่เป็นท่อน้ำตรงนั้น
ปลาไม่มีถ้ามีบรรยากาศคุ้มเวลาพอกัน
โอ้ ไงกันวะ
รักใครแต่เขาเมินได้แต่รักก็ทำให้ชื่นใจ
โอเคผมเดี๋ยวตีเลาะๆท่อน้ำนะครับ
ถึงจะไม่ได้ใครก็ไม่มีเสีย แค่มีเธอให้มองได้มองเธอหัวใจก็หายเพลีย ได้คุยแค่เนี้ยก็หลับก็ฝันดี ปลาน้อยไม่ยอมลงฮุกเหยื่อเลยเหมือนมันจะรู้
หญ้าเยอะครับผม
แต่ฉันก็ดูแล้วรู้สึกดี ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันก็เพลินเหมือนกัน มาตกปลาแค่เอาบรรยากาศพักหัวใจเต็มวัน
กัดแล้วครับผม ใส่วิ่งไปแล้ว อยู่ครับ
ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันไม่เลวเหมือนกัน
อยู่แล้ว เรียบร้อยครับผม เหยื่อยางลุงแซม 1แต้มครับเช้าเช้า
ปลาไม่มีถ้ามีบรรยากาศคุ้มเวลาพอกัน
เรียบร้อยครับผมเหยื่อยางลุงแซม ไซส์นี้ โอเคเลยครับผมกดแป๊บ